สวัสดีค่ะ วันนี้สมพรก็มาพร้อมกับผัดเผ็ดหมูสไลด์ หมูสไลด์ก็คือหมูที่เรานำไปย่างทำเป็นหมูกระทะเหลือนะคะ นี่จ้า เครื่องประกอบส่วนประกอบนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูสไลด์นะคะที่เหลือจากการย่างหมูกระทะ ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ วันนี้จะนำมาผัดเผ็ดจ้า ผัดเผ็ดหมูสไลด์ อันนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ด แล้วก็มีเต้าหู้ปลาด้วยนะคะ จะหั่นปนไปด้วย พร้อมด้วยใบกระเพรา ไปเลยค่ะ ผัดกัน นี่นะคะ เราก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปก่อนนะคะ เราจะผัดหมูให้สุกก่อน นี่ ผัดหมู เป็นหมูสไลด์นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เหลือทั้ง3ชั้น เหลือทั้งหมูนะคะ ก็นำมาผัดเผ็ด เมื่อวานกินหมูกระทะกัน วันนี้กินผัดเผ็ดหมู <laughs> เหลือนะคะ เพื่อนๆก็นำมาผัดเผ็ด ทีแรกว่าจะทำหมูกระทะต่อก็ไม่ได้ทำนะคะ ลูกๆก็กลับกันแล้วนะคะ ก็นำมาผัดเผ็ดเลย อร่อยๆนะคะ หมูนี่เขาก็สไลด์เป็นชิ้นบางๆนะคะ กินง่ายอร่อยด้วยนะคะ ช่วงสงกรานต์นะคะ หลายครอบครัวก็คงจะย่างหมูกระทะกินกัน บ้านสมพรก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ทำหมูกระทะกินกันนะคะ ลูกๆก็มาพร้อมกันนะคะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ เราก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อน เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ จะแห้งเกินไป เทศกาลสงกรานต์ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ หลายๆคนก็กลับมาเจอครอบครัวมีความสุขนะคะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ตัวสมพรเองก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ ดูหลาน แม่หลานก็หยุดแค่2วัน ก็ไปทำบุญมาวันหนึ่งนะคะ ที่วัดใกล้ๆบ้านนะคะ ก็ผัดหมูกับพริกแกงให้เข้ากัน กลิ่นหอมน่ากินมากๆเลยนะคะ ใส่เต้าหู้ปลาลงไปนะคะ สีสันเผ็ดจี๊ดจ๊าด ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ นี่ผัดให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ผัดแบบ แห้งๆนะคะ น้ำไม่เยอะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ 1 ช้อนนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว นี่จ้า เราก็ผัดให้เข้ากันเลย ใส่พริกที่เราหั่นซอยไว้นะคะ นี่กินร้อนๆอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับผัดเผ็ด หมูสไลด์ นี่จ้า กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ใบกะเพราเลย นี่จ้าใบกะเพราจากต้นของเราเองนะคะ เมนูผัดเผ็ดก็ต้องมีใบกะเพรา นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผัดเผ็ดหมูสไลด์ ง่ายๆบ้านๆเลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ ว้าวร้อนๆอร่อยอร่อย นี่กินกับข้าวสวย อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ นี่จ้า ก็ชวนเพื่อนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ผัดเผ็ดหมูสไลด์ ใครชอบเมนูนี้บ้างเอ่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันในเมนูหน้านะคะ สมพรก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ